สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N X Channel นะครับผมและวันนี้ใน N X Card Tips มีทิปดีๆสำหรับการดูแลรักษา Playmat มาฝากนะครับผมหลายๆคนนะครับที่ใช้ Playmat อาจจะเกิดข้อสงสัยนะครับว่า Playmat ทำความสะอาดอย่างไร ใช้เตารีดรีดได้ไหมนะครับและวันนี้ N X มีคำตอบครับ สำหรับ Playmat ที่เราใช้กันทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Gryffindor นะครับ Ultra Pro แบบนี้นะครับผมหรือจะเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับที่คุณภาพใกล้เคียงกัน เราสามารถเอาไปทำความสะอาดได้ตามปกติครับซึ่งวิธีทำความสะอาดนะครับผมก็จะใช้น้ำผสมกับน้ำยาซักผ้า หรือจะเป็นสบู่อาบน้ำก็ได้นะครับผมซึ่งมีข้อควรระวังนะครับคือไม่ควรใช้น้ำยาล้างจานนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิด รอยด่างบนผ้า Playmat ได้นะครับผมซึ่งเมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาไปตากได้ตามปกติคล้ายๆกับการตากผ้าทั่วๆไปเลยนะครับซึ่งข้อควรระวังอย่างที่สองนะครับผมคือเราสามารถใช้แปรงขนอ่อนในการขัดได้นะครับผมอย่าใช้แปรงที่แข็งนะครับเพราะอาจจะทำให้ตัว Playmat เป็นขุยนะครับผมและข้อควรระวังอย่างที่สามนะครับผมก็คือเวลาเอาไปตากเนี่ยให้ใช้ที่หนีบผ้านะครับตากแบบนี้นะครับไม่ควรเอาไปพาดหรือไปแขวนแบบนี้เพราะอาจจะทำให้ Playmat เกิดรอยได้นะครับผม แล้วสำหรับคนไหนที่ไม่ได้ใช้ตัวของ mat tube หรือว่ากระบอกเก็บ Playmat นะครับผมการที่พับเก็บแบบนี้นะครับอาจจะทำให้ Playmat เกิดรอยพับรอยยับได้นะครับผมซึ่งวิธีแก้ปัญหาแบบนี้ก็คือการใช้เตารีดรีดได้เลยนะครับผมเนื่องจาก Playmat นะครับสามารถทนความร้อนได้สูงสุดถึง สองร้อย องศานะครับในระยะเวลา สี่สิบห้า วินาทีนะครับผมในการที่เราจะทับมันด้วยเตารีดนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเกิดรอยพับนะครับเราสามารถใช้เตารีด รีดทับได้เลยนะครับผมสำหรับข้อควรระวังในการรีดนะครับผมเราจะรีดเฉพาะด้านที่เป็นผ้าข้างหน้านะครับจะไม่รีดด้านที่เป็นยางนะครับผมแล้วก็ไม่ควรใช้ ในส่วนของเตาอบนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะคุมความร้อนได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะทำให้ Playmat ละลายได้นะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นทิปดีๆเล็กน้อยนะครับจาก N X Channel ในเรื่องของการดูแลรักษา Playmat นะครับผมก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ N X Channel นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ